มาใหม่แล้วครับ Toyota Motor ได้เผยทีเซอร์อย่างเป็นทางการของ Toyota Urban Cruiser ครับ ที่ได้มีการพัฒนามาจากรากฐานของ Suzuki Vitara ครับ ซึ่งความยาวของตัวถังไม่ถึง 4 เมตรฮะ โดยคาดว่าจะเปิดตัวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ที่ประเทศอินเดียครับ ซึ่ง Toyota และ Suzuki ครับเคยประกาศจับมือเป็นพันธมิตรเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีครับในเดือนตุลาคมปี 2017 ที่นานมาแล้วฮะซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันในอินเดียนั่นเองครับ ซึ่งโตโยต้าครับไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับตลาดอินเดียครับ เพราะเจ้าแห่งตลาดที่แท้จริงคือซูซูกิ ทาทาและมาฮินดราครับ ซึ่งที่นั่นเขาเน้นผลิตรถขนาดเล็กตรงตามความต้องการและราคาถูกกว่านั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดครับ Toyota Urban Cruiser ครับพัฒนาบนฐานของ Maruti Suzuki และ Vitara Brezza ครับ เตรียมวางจำหน่ายในประเทศอินเดียเท่านั้นครับสำหรับภาพทีเซอร์ครับแสดงให้เห็นเค้าโครงของตัวถังซึ่งมีขนาดเล็กมากครับ หรือเรียกว่า crossover ขนาดเล็กก็ได้ครับผม ภาพกระจังหน้า 2 ชั้นและโลโก้โตโยต้าชัดเจนครับ โดยมีล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว นอกนั้นไม่มีรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นครับซึ่งอาจจะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน K15B 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร มาพร้อมกับเทคโนโลยีครับ HHVS ครับ พัฒนากำลังสูงสุดอยู่ที่ 104.7 PS ครับ และสามารถทำแรงบิดได้สูงสุดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรครับ โดยอาจจะจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดครับ โดยการสร้างเจ้า Toyota Urban Cruiser ครับสำหรับตลาดอินเดียโดยเฉพาะเพื่อมาทำการแข่งขันกับ Tata Nexon และ Ford EcoSport รวมไปถึง Mahindra XUV 300 และ Honda WRV ครับ ซึ่งรถ segment ขนาดกระทัดรัดนี้ครับ ไม่อีกกี่เดือนข้างหน้าครับ เกียร์ก็จะเปิดตัว Sonet ครับ ซึ่งอาจจะมาแข่งกันกับนิสสันและ Toyota Urban Cruiser ตัวนี้นี่เองครับ และในอนาคตครับ ทางประเทศไทยอาจจะนำ Toyota Urban Cruiser เข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทย เพราะว่าเป็นรถขนาดเล็กอาจจะเป็นไปได้นะฮะ เราต้องมารอลุ้นกันครับว่าทาง Toyota ประเทศไทยจะนำเข้ามาจัดจำหน่ายหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะต้องใช้รถหลังประเทศอินเดียอยู่เสมอไปฮะ แสดงความคิดเห็นได้ครับที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีความผิดพลาดข้อมูลประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้อัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ